สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ ฤทธิ์ภา สาขา MMT วันนี้ผมจะมาสร้างกราฟแรงเฉือนและกราฟโมเมนต์นะครับ ด้วยโปรแกรม SUTStructor โดยผมจะออกแบบโดยสร้างสะพานในหัวข้อที่ 1 Warren Truss นะครับ ซึ่งมีความยาวในส่วนฐานแต่ละ Member คือที่ 7 นะครับ 7 7 7 ครับผม รวมเป็น 27 ครับผม มีจุดรับรองเป็น Pin Support ตรงนี้นะครับ และ Roller Support ตรงนี้นะครับผม โดยมีแรงกระทำส่วนแรกที่ 50 กิโลนิวตันครับผม แล้วอีกที่ 50 กิโลนิวตันเหมือนกันครับผม ตอนนี้เราจะเข้าไปดูแรงเฉือนกันครับผม โดยจะมีแรงเฉือน 11.36 เมตรครับผม จะมีแรงเฉือนอยู่ที่ 32.64 กิโลนิวตันครับ เราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เมื่อกดตรงเส้นครับผม นี่นะครับผม เราสามารถขยับตรงนี้ได้เพื่อดูครับผม สมมติ 0.7 เมตร มีค่าแรงเฉือนอยู่ที่ 11.36 กิโลนิวตันนะครับผม แล้วก็ 1.7 เมตร มีค่าแรงเฉือนอยู่ที่ 17.38 กิโลนิวตัน แล้วก็สมมุติเท่าไหร่ดี 3.70 เมตร มีค่าแรงเฉือนที่ 32.64 กิโลนิวตันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แรงเฉือนครับผม ส่วนโมเมนต์นะครับ เราสามารถเข้าได้ตรงที่ M ตรงนี้นะครับผม นี่จะเป็นค่าโมเมนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม 2.37 เมตร เท่ากับมีค่าแรงเฉือนใช่ มีค่าโมเมนต์อยู่ที่ 31 ไม่ใช่ 41.07 กิโลนิวตันครับผม แล้วก็อยู่ที่จุด 4.0 เมตร มีค่า 21.88 กิโลนิวตันครับผม แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ จุด10 เมตร มีค่าเท่ากับ 24.02 กิโลนิวตันเมตรนะครับผม ถ้าเราอยากจะดูทั้งหมดก็สามารถทำได้ที่ นี่เลยนะครับผม ไอ้ค่าตรงนี้ครับไอ้ maximum value ครับผม เราสามารถ กดดูได้เลยนะครับผม นี่ ก็คือทั้งหมด มีทั้งแรงเฉือนและโมเมนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ